ปืนอะไรวะเนี่ย โอ้ยแหลกมาถึงก็มาโดนยิงซะแล้ว ปืนอะไรวะเนี่ย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในทัวร์นาเมนต์กันนะครับ Headshot แล้วก็ที่สำคัญคือผมได้ปืนเช่ามาใหม่ ปืนนี้ไม่เคยใช้ไม่รู้ปืนอะไร แรงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เลยเอามาลองใช้ดูนะครับในทัวร์นาเมนต์ แต่ดูทรงแล้วเหมือนจะไม่รอดนะฮะ ไม่ฝั่งนู้นเขาเหมือนจะเก่งกว่าด้วย ใช้ลูกซองซะด้วย สายวิ่งสายวิ่ง เอ้ย รู้สึกว่าดูทรงแล้วเหมือนจะแพ้ทัวร์นาเมนต์ตาแรกชิบหาย เลิกวิ่งสักทีเถอะ โอ้ย โทรศัพท์มันเป็น iPhone หรือไงวะ ลุกลิกลุกลิกอยู่นั่นแหละ เวน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อี เฮ้ยมัวแต่เล่นลืมดูแต้ม 3-0 แล้วเวน เนี่ยมันยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ ไม่ใช่โทษปืนนะ โทษโทรศัพท์ผมเนี่ย โอ้ย มาตาแรกก็กากเลย ตุ่ม ไม่โดนได้ไงวะ โอ้ย โคตรเกลียดลูกซองวิ่ง ไม่ใช่ว่าปืนไม่คือนะครับ คือตัวผมใช้ปืนแบบนี้ไม่ค่อยเป็น ไหน ลองปืนแบบเขากัน เขานี่คือคนเมื่อกี้นะฮะ มาถึงตาแรกก็แพ้ไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง โคตรแย่ เปิดฉากด้วยระเบิดและ RPG ไอ้นี่มันคลังแสง ชิบหาย อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย โอ้ยตาย คือประเด็นคือปืนเราไม่แรงเหมือนเขาไงจะเล่นแบบเขามันก็ไม่ถูกโอ้ยแลกเวน เล่น Headshot แล้วรู้สึกอยากได้โทรศัพท์ใหม่ ถ้าสงสัยว่าทำไมผมถึงบ่นจังเลยเรื่องโทรศัพท์เนี่ยคือลาวาครับ550 Iris ไม่ให้บ่นก็ให้รู้ไปฮะ แล้วประเด็นคือมันไม่ได้มีเกมนี้เกมเดียวไง เครื่องโคตรหนัก ลูกซองอีกแล้วเหรอ ลูกซองมันไม่แรงเหมือนเขายิงเขาประมาณ 5-6 นัดกว่าจะตาย เอาปืนแนวนี้ไปดีกว่า น่าจะโอเคกว่า เพราะถ้าเอา T2 ไปนี่ ดูทรงก็ไม่ค่อยคือ ตั้ม ยืนยิงแบบนี้ก็ได้เหรอ ใครวะ โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว ตั้ม เอ้ย มันจะไม่เก่งเท่าไหร่คนนี้ ไม่โผล่มาก็ระเบิดนะ โอ้ ทะลึ่งทะลึ่ง เอาไปกินอีกลูกหนึ่งตู้ม แต่ปืนนี้ก็แรงดีเหมือนกันนะครับ รู้สึกตาแรกใช้มันยิงไม่โดนไงก็เลยบอกว่ามันใช้ไม่คล่อง ตอนนี้รู้สึกใช้คล่องละแรงดีนะ ชอบชอบชอบคิดถูกจริงที่ปลดเอามาเล่นทัวร์นาเมนต์ ก็แม่นดีนะ ตู้ม โผล่มาโผล่มาโผล่มาก็ตายอ่ะถ้าฉลาดก็โผล่มาดิ บังเอิญเขาฉลาดนะฮะ อย่างน้อยก็ไม่เจอสายวิ่งอะนะ เล่นแล้วไม่หัวร้อน ดันเดิมอีกแล้วเหรอ ก็โอ้นะ แต่เหมือนปืนมันจะเหมือนเราอะ เมื่อกี้กระสุนสีแดงอะน่าจะใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยจิบถังมาเกิดอะไรตอนนี้วะ อยู่ตั้งนานไม่เกิดเวน เฮ้ย เกือบโดน เฉียดขา นี่มันต้องยืนวัดยิงกันแบบนี้ เอ้ยถึงจะเรียกว่าลูกผู้ชาย เอาดิ หนึ่งสองสามนับวิเกิด ตูม วิจิบหายแล้วมันยิงป้อมมันยิงป้อม อีสายดันป้อมจริงเลย ตูมตาย ระเบิดเราเยอะระเบิดเราเยอะบอกเลยผมนี่คลังแสงเคลื่อนที่ ชิบหาย เอาดิ เอาดิ ยืนตรงนั้นก็ยืนไปเลยตูมนี่แน่ หนึ่งสองสาม โอ้ชิบหาย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยเวน ตาย ปืนฟ้าน่าจะเวลไม่เกิน20หรอก น่าจะมั้งครับ เพราะว่าดูจากวิธีการเล่นแล้ว เพราะว่าถ้าพวก40อัพเขาจะวิ่งกันตุระตระตุระตระกัน ยกเว้นผมนะครับ ผมไม่ค่อยชอบวิ่ง ไม่ใช่อะไรโทรศัพท์มันจะค้าง ยิ่งอัดไปด้วยเล่นไปด้วยแบบเนี้ย บอกเลย ค้างรัวๆ ไม่ถึงขั้นค้างอะ มันแค่แหลก แต่การแหลกสักนิดสักหน่อยมันก็ทำให้เราแพ้ได้ เลยไม่ค่อยชอบผู้หญิงสายวิ่งแน่นอนเห็นไหม กูว่าใช่ โคตรใจแลกใจเวรเอ้ย ยังไงกูก็โดนถังอะตายตายเออนั่นแหละ ไม่น่าโลภอยากได้ระเบิดเลยกู ตุ่ม ตุ่ม โอ้ถังมันชอบมาเกิด แบบประมาณว่าเหมือน อีกฝ่ายเลือกที่เกิดได้เลยเว้ย แม่งเกิดแบบโคตรโกง เวน โอ้ย เอ้ยหมอบไม่ทัน ช้าไปนิด โอ้ถังเหี้ย ระเบิดเยอะจังวะ ไอ้นี่มันคลังแสงนี่วะ เฮ้ยกดผิด เวน เออ รัศมีทำลายไม่ถึง โอ้ยถังอีกแล้ว เดี๋ยวมันต้องนับ3วิอมตะไม่ใช่เหรอ เกิดมาก็ยิงแบบนี้ก็ตายดิ เราไม่ต้องยิงถังหรอกปล่อยให้ถังมันอยู่ฝั่งนู้นไป ยิงดี มันอยู่ฝั่งนู้นก็ดีแล้วมันจะได้ไม่สปอนมาโดนเรา จะขว้างระเบิดแล้ว เอาดิ พอดีพอดี โอ้ยอยากได้โทรศัพท์ที่มันเร็วกว่านี้ สัมผัสไม่ไหว โอ้ยชิบหายเอ้ย เอ้ย จะตาย ไม่โผล่ไปหรอก โอ้ย กว่าจะชนะได้เวน โคตรเก่ง ยอมรับจริงว่าโคตรเก่งมาก ในฐานะสายเดียวกันนะครับ สาย ไรเฟิลจู่โจม ชนะ2ตาติดแล้วแก้เกมแก้เกม รอบสุดท้าย ขอให้เจอพวก ไม่ใช่สายวิ่งนะมันเล่นแล้วหัวร้อน อยู่นี่เองเหรอ อุ้ยอุ้ยปืนอะไรวะ มันลงทุนลงแรงมากๆแต่บอกเลยว่าปืนเขาแรงมาก เอ้าแหลกซะงั้น ตุ่ม ตุ่ม ชวนไปแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่ใช่ว่าปืนมันไม่แม่นนะ แต่คือโทรศัพท์มันจอมันเล็ก แล้วเวลาทัชสกรีนมันรายละเอียดมันน้อย ก็คือมันจะ ถ้าพูดเป็นระดับเล็กๆเลยก็คือมันจะทัชไม่แม่นนะฮะ เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเสียงอะไร เสียงแตะหน้าจอนะฮะ แต่ทำไมเขาไม่ยิงถังแปลกๆ เหมือนเพิ่งหัดเล่นหรือเปล่า น่าจะเลเวลสูงพอตัวนะ เพราะเลือดเยอะพอตัว ก็จะยิงตายนี่ก็ ชนะ นั่นไง ปืนเดียวกันจริงด้วยว่าแล้ว มันปืนอะไร มันยิงเลือดลด เกือบมองเท่ง ชั้นสูง